สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าคนที่เกิดวันจันทร์ยังได้อานิสงส์จากดาวศุภเคราะห์ยังได้อานิสงส์จากดวงดาวที่ดีแต่ก็ต้องบอกว่านะครับมุมกระทบบางมุมกระทบนั้นก็ยังเป็นผลที่จะทำให้คนที่เกิดวันจันทร์นั้นมีความขมขื่นมีความเหน็ดเหนื่อยมีความอ่อนล้าในด้านของร่างกายและจิตใจโดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจนะครับคนที่เกิดวันจันทร์หลายๆคนนะครับก็อาจจะเจอสภาพนี้มาทั้งปีนะแต่ความสำเร็จของคนที่เกิดวันจันทร์ก็ยังต่อยอดไปอยู่แล้วก็ยินดีกับคนที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านนะครับในปีหกห้านี้นะครับว่าในปีหกห้านี้คนที่เกิดวันจันทร์หลายๆคนนั้นนะครับได้รับ ความสำเร็จในชีวิตทั้งในด้านของการศึกษาทั้งในเรื่องของการงานในเรื่องของดำเนินการชีวิตในมิติต่างๆยกเว้นแค่เรื่องเดียวครับในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นลูกผีลูกคน นะครับบางคนก็สุขสมหวังล่อนการ์ดวิวาบางคนก็อกหักผิดหวังฉะนั้นในเดือนธันวานี้ส่งท้ายปีอย่างนี้มีข่าวดีอะไรมาให้คนที่เกิดวันจันทร์ฟังบ้างหรือไม่มีฮะ ถามหาเรื่องเงินเรื่องทอง ถามหาในเรื่องของความสำเร็จนะครับมองหาในเรื่องของการถอยรถถอยบ้านซื้อรถซื้อบ้านนะครับก็มีกลิ่นไอที่ดูน่าสนใจนะครับว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นไอที่ดีนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์หลายๆคนนะครับอาจจะมองไปในเรื่องของ การไป ตามวัดตามศาลเจ้าตามเจดีย์ต่างๆนะครับโดยเป็นประเพณีนิยมในช่วงปีใหม่ของเรานะฮะว่าเฮ้ย ในช่วงปลายเดือนธันวา ในช่วงที่ อ่ารอยต่อระหว่างส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยคนไทยเราจะนิยมหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมาคุ้มครองนะครับไปไหว้พระไหว้เจ้าไหว้เจดีย์ต่างๆก็ยินดีด้วยนะครับว่าคนที่เกิดวันจันทร์หลายๆคนนั้นนะครับมีโอกาสที่จะ ไปในสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับและไปขอพรขอความสำเร็จนะครับในปีหกหกที่จะถึงฉะนั้นในเดือนธันวานี้ก็ไม่เป็นไรฮะใครอยากจะไปทำบุญที่ไหนใครเชื่อและศรัทธาที่หนึ่งที่ใดใครจะเป็นสายมูหรือไม่สายมูนะครับก็ไปขอพรได้แบบซ้อนะฮะซ้อก็อาจจะต้องไปทำบุญโดยปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้คุ้มครองให้มีความเจริญนะครับฉะนั้น คนที่เกิดวันจันทร์ก็เป็นผลดีนะครับกับการที่จะไป ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อไปขอพรอ่ะไปดูในตรงส่วนของเงินเงินทองทองกันนิดนึงกี้นี้บอกแล้วว่าในเรื่องเงินเรื่องทองนั้นดูน่าสนใจนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์หลายๆคนนะครับจะมีกลิ่นไอที่ได้รับทรัพย์นะฮะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฉะนั้นมีเงินไว้กินไว้ใช้ในช่วงปีใหม่หรือไม่มีแน่นอนครับแต่ช่วงต้นเดือนก็อาจจะดูโดยทั่วไปเนาะนะครับแต่ก็ดีนะฮะไม่ได้เสียนะตั้งแต่ต้นเดือนธันวายันจนถึงสิ้นเดือนธันวา ต่อยอดไปจนถึงปีใหม่คนที่เกิดวันจันทร์หลายๆคนนะครับได้รับในเรื่องเงินทองจะเห็นชัดก็คนที่ทำงานเป็นพ่อค้าแม่ขายนี่แหละนะครับก็ธรรมดาฮะช่วงส่งท้ายปีนะครับทุกคนก็จะหาซื้อของขวัญหาจับจ่ายใช้สอยนะฮะพ่อค้าแม่ขายก็ขายของกันคึกคัก ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าดีใจด้วยนะครับกับทุกคนที่เกิดวันจันทร์ว่าเฮ้ยเรื่องเงินเรื่องทองดี แต่มีมุมมุมบวกมันก็ต้องมีมุมลบ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับซอกลัวอย่างหนึ่งในเรื่องของ การใช้จ่ายเงิน นะครับการใช้จ่ายเงินของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย รุนแรงแล้วรุนแรงแค่ไหนฮะรุนแรงมากเลยนะต้องบอกงี้ว่ารุนแรงมากนะครับคนคนที่เกิดวันจันทร์หลายๆคนนะฮะจะใช้เงินแบบฟ้าๆเลยนะฮะเป็นคำพูดสมัยรุ่นซอนะฮะ สมัยเด็กรุ่นนี้เขาเรียกว่าอะไรนะป๋าเหรอหรือว่าอะไรนะฮะสายเปย์นะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่ามันก็ไปตามจังหวะและตามฤดูกาลนะฮะว่าในช่วงปีใหม่ก็ต้องเฮ้ย ค้าขายดี เงินเดือนออกโบนัสออกนะฮะก็ต้องไปจับจ่ายหน่อยต้องไปช้อปปิ้งหน่อยต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆไว้ใส่อวดเพื่อนอ่าอัพโปรไฟล์อย่างงู้นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะฉะนั้นก็ใช้จ่ายเอาเท่าที่พองามนะไปดูในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันจันทร์อาจจะดูสวนทางอยู่เล็กน้อยนะครับว่าความโดดเด่นนั้นมีอยู่ในระดับที่จำกัดอ่าเพราะว่าอะไรคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยสิ่งที่ซอกลัวก็คือความใจร้อนความรุ่มร้อนหรือถ้าจะบอกแล้วว่าเดือนธันวานี้เป็นเดือนแห่งความรุ่มร้อนก็ไม่แปลก นะฮะหลายๆวันนะฮะหลายๆวันจะมีคำทำนายคล้ายๆกันในเรื่องของความรุ่มร้อนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินมันเป็นช่วงจังหวะฮะเป็นช่วงจังหวะของปีจริงๆว่าเราต้องซื้อเสื้อผ้ามาอัพโปรไฟล์มาถ่ายรูปสวยๆอวดเพื่อนไปเที่ยวดอยเที่ยวภูรับลมหนาวนะครับก็มีการสิ้นเปลืองฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าได้ดีไหมถือว่าได้ดีนะนะครับฉะนั้นก็เป็นคุณกับดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์ ส่วนความสำเร็จก็ยังเห็นอย่างโดดเด่นนะฮะในเรื่องของความสำเร็จก็ยังเห็นอย่างโดดเด่นจริงๆมันเห็นมาในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ แล้วไปดูในเรื่องของความรักซ้อบอกแล้วนะฮะคนที่เกิดวันจันทร์ในปีหกห้าเนี่ย คนที่อยู่คือคนที่ใช่ คนที่ไม่ใช่จะไม่อยู่ ฉะนั้นเดือนนี้ในเรื่องของความรักความใคร่เนี่ย มันไม่มีดวงดาวดวงหนึ่งดวงใดเข้าไปกระแทกกระทั้นหรือให้ ความเสียหายอย่างแท้จริง ฉะนั้นจึงยกผลผลประโยชน์ให้จำเลยนะครับว่าคนที่เกิดวันจันทร์หลายๆคนอาจจะมีการล่อนการ์ดวิวาห์ในช่วงปลายปีอย่างนี้ก็เป็นไปได้ บางคนอาจจะไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ฮันนีมงฮันนีมูน บางคนอาจจะไปรำลึกความหลังนะครับ หรือพากันไป ขึ้นดอยสวีทหวานแหววกันก็เป็นไปได้ ฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องของความรักซ้อให้น้ำหนักไปในเชิงบวกพอสมควร แล้วเป็นแค่ส่วนน้อยนะครับ ที่คนวันจันทร์นั้นนะครับ จะฉลองปีใหม่อย่างหงอยเหงาเศร้าสร้อย ฉะนั้นก็ให้ขออาภาวนาให้คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วงที่จะเข้าสู่ปีใหม่ จงมีความสุขความเจริญ ขอให้โชคดี